สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้นะครับพบกับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-Max นะครับ 1.9 คันนี้นะ ปี 2016.17 นะครับ ตัวนี้เป็นกระบะแคปเปิดได้นะครับ ลูกค้า ตัวนี้กระบะแคปเปิดได้นะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ค่างวด 6,000 กว่าบาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับสำหรับคันนี้ไม่ต้องดาวน์สักบาทก็ได้ค่างวดอยู่ที่ 6,000 กว่าบาท ตลอดสัญญานะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลย 0985984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาลูกค้าไปดูช่วงล่างกันก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจ คันนี้นะครับ ลูกค้าเริ่มต้นดาวน์หรือว่าฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้เลยนะครับ ก่อนอื่นไปชมช่วงล่างกันก่อน แล้วค่อยมาดูรายละเอียดรอบรถกันเลยครับนะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ พามาชมช่วงล่างกันก่อนก่อนที่จะไปดูรอบรถนะครับ รถมือสองทุกคันนะครับ ลูกค้าถ้ามั่นใจไว้ใจต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ต้องได้ดูช่วงล่างด้วยนะครับ ที่อื่นไม่มีครับ ก็เขาก็จะพ่นสีดำให้ลูกค้าแล้วก็อะไรต่างๆ ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับซับคานหน้านะครับ ผมจะพาดูว่าร่องรอยนะครับ ตัวด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ เดิมหมดนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนแน่นอนนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับ ปีกนกนะครับ ซ้ายขวานะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ใต้ท้องเครื่องนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ อันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9 นะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ใต้ท้องไม่มีไหลซึมไหลเยิ้มนะครับ ก็สภาพดีสวยๆเลยนะครับ ปีกนกนะครับ ซ้ายขวานะครับ คัดทรงคัดซีนะครับ พื้นใต้ท้องนะครับ แท่นเกียร์ไม่เคยซ่อมนะครับ เกียร์ก็ยังไม่เคยซ่อมนะครับ พื้นใต้ท้องนะครับ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุไม่มีรอยปะนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ระบบปั๊บ สายไฟต่างๆ ยังไม่เคยรื้ออะไรต่างๆนะครับ สภาพเดิมนะครับน็อตไม่มีการขยับนะครับน็อตหัวเก๋งอะไรต่างๆนะครับ สภาพเดิม โช้คด้านหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ทั้งสองข้างเลยซ้ายขวานะครับ ของเดิมโรงงานแท้นะครับ ก็ยังสภาพเดิมนะครับ แท่นเกียร์นะครับ ไม่มีการถอดเกียร์รื้อนะครับ พวงมาลัยนะครับน็อตอะไรต่างๆ ยังสภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ แล้วก็ rack พวงมาลัยนะครับ ปั๊มอะไรต่างๆ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ รอยแต้มโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีว่าน้ำมัน power ไหลซึมไหลเยิ้มนะครับ ไม่มีนะครับ ใต้ท้องนะครับ พื้นใต้ท้องก็คือไม่มีผุแน่นอนนะครับ ถังน้ำมันนะครับ ไม่มีรอยกระแทกรอยบุบรอยบี้นะครับ สภาพของเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับท่อไอเสียยังของเดิมโรงงานนะครับ รอยต่างๆ สภาพรอย mark อะไรต่างๆ คัสซีสวยนะครับ ต่างๆเลยก็คือสภาพของเดิมโรงงานใต้ท้องถังน้ำมันสภาพเดิมนะครับ ของแท้โรงงานเลยนะครับ เฟืองทองเฟืองท้ายสภาพเดิมนะครับ ตัวนี้มีกล่องโหลดมาด้วยนะครับ ลูกค้าไม่อยากไม่ชอบให้โหลดก็เอาออกได้นะครับ ผมก็ออกให้ได้นะครับ แต่ตัวนี้แต่งให้มาสวยนะครับ แล้วก็ดูนะครับปั๊มเบรกอะไรต่างๆ ด้านข้างในนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ด้านท้ายนะครับ สภาพของเดิมโรงงานไม่มีชนแน่นอนนะครับเนี่ยนะครับ สภาพของเดิมจริงแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำสีอะไรต่างๆ พื้นใต้ท้องไม่มีผุแน่นอนนะครับทุกเรื่องต่างๆนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่มีรอยเดียวเนี่ยรอยอะไรเนี่ย ตรงเนี้ยป้ายกันชนเนี่ยสงสัยจะเจาะไฟตัวเนี้ยนะครับ จะเจาะรู นะครับเนี่ย ใส่ป้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับ รอยเม็ดองเม็ดอาร์ก็ยังสภาพของเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับ รอยต่างๆนะครับ สภาพเดิมนะร่องรอยตะเข็บอะไรต่างๆ ด้านท้ายนะครับ สภาพของเดิมโรงงานอยู่นะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็ยังมีรอยอาร์คอะไรเด่นชัดยางอะไรมีนะครับ ใต้ท้องคัดทรงคัดซีหูแหนบอะไรต่างๆ สภาพเดิมนะครับ ก็ถือว่า ใช้ดีนะครับ โอเคเลยนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต้องจะเปลี่ยนตัวนี้ให้อยู่นะครับบูทนะครับบูท นี่เลยนะครับบูทลูกยางหูแหนบนะครับ ก็จะเปลี่ยนให้วันนี้แหละครับ ก็จะใส่ให้เลย เอาขึ้นลิฟต์มาแล้วก็ผมก็จะใส่บูทหูแหนบให้นะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ก็จะใส่ให้มันเรียบร้อยนะครับ ลูกค้า ล้อมงล้อแม็กนะครับ ทุกอย่างสภาพดีแท้แน่นอนนะครับ รายการต่างๆนะครับตะเข็บด้านข้างนะครับ สภาพของเดิมเห็นไหมชัดเลยนะครับและคัสซีนะครับ ฝั่งทางด้านนี้สภาพสีสันสวยงามมากนะครับ มาดูฝั่งทางด้านขวาบ้างนะครับ หมายเลขคัสซีฝั่งทางด้านขวานะครับ ลูกค้า นะครับ ดูนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ สภาพของเดิมแท้แน่นอนนะครับ จนไปถึงนู่นเลยสุดเลยนะครับ คัดทรงคัสซีสวยนะครับ สีสันไม่ได้พ่นนะครับ หมายเลขคัสซีเดิมนะครับ ไม่มีรอยตอกแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยตัดต่อเชื่อมแน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับมันจะมีการผ่าตัดเชื่อมแบบนี้นะครับรถที่สวมซากอะไรต่างๆ มามีเยอะแยะนะครับ ลูกค้าต้องระวังนะครับ ซื้อรถมือสองไม่ใช่ว่าราคาถูกๆแล้วไปเน้นเอานะครับ อันนี้น็อตไม่ขยับนะ ทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ แก้มอะไรต่างๆ สวยจริงนะล้อแม็กนะครับ มาพร้อมกับยางขอบ 18 นะครับ สวยๆเลยนะครับ ซับคันตรงคันหน้าไม่มีชนแน่นอนนะครับ มั่นใจได้นะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ช่วงล่างสวยๆแบบนี้นะครับ ใครชอบคันนี้ไปดูรายละเอียดรอบรถกันดีกว่าครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับไปชมช่วงล่างกันแล้วกับคันนี้เป็นไงบ้างนะครับ ช่วงล่างแบบสวยๆเลยนะครับ ลูกค้ารถมีรอยลักยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับ ลูกค้าก็ถามว่าค่างวดเท่าไหร่นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าค่างวดแค่ 6,000 กว่าบาทนะครับ เลขไมล์นะครับก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ เลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่ นะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะครับ แป๊บนึงนะครับมันกำลังจะขึ้น 108,000 กิโลนะครับคันนี้เป็น 6 เกียร์นะครับ ลูกค้านะครับ เบาะหุ้มหนังนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเบาะหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับ รายการนะครับเราก็จะมีทำให้นะครับล้างนะครับ ขัดสีติดฟิล์มใหม่แอร์นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับบูทหูแหนบแบตเตอรี่นะครับ น้ำมันเกียร์เฟืองท้าย เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย กับราคานี้เลยนะครับ เดี๋ยวฟังท้ายคลิปนะครับ ราคานี้ดาวเท่านี้จัดไฟแนนซ์เท่านี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนได้ขับค่างวดอยู่แค่ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา เริ่มต้นกันดีกว่าครับ ผมพาไปดูรายละเอียดของรถกันเลยนะครับ ลูกค้า มาดูตั้งแต่ล้อแม็กนะครับล้อแม็กนะครับเป็นแม็กเวลนะครับ ตัวนี้นะ ลูกค้าได้ล้อแม็กไปขอบ 18 ไปนะครับ เป็นยาง 2 3 5 50 18 นะครับ ลูกค้า สีด้านหน้านะครับ ก็ถามว่ารถเคยทำสีมาบ้างนะครับ แต่น็อตไม่ขยับนะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับกันชนด้านหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ ตัวนี้นะเป็นไฟ daylight ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์ออกมานะครับ เห็นไหม ตัวนี้จะมีไฟ daylight ด้วยนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะลูกค้า ด้านหน้านะครับกระชนด้านหน้าไม่มีร่องรอยนะครับ กระจังหน้าสวยนะครับ ก็ถือว่า ได้ราคาได้สวยจริงแน่นอนนะครับคันนี้ 1.9 นะครับ ไฟตาสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับล้อแม็กมาพร้อมกับยางขอบ 18 สวยๆเลยนะครับคันนี้รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็คือฝากระโปรงนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ กระจกด้านหน้า สีเดิมภาษีปี 68 นะครับร่องรอยตะเข็บหลังคาสภาพของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยอะไรต่างๆเลยนะครับนะครับ กระจกนะครับมองข้างมีไฟเลี้ยวพร้อมนะครับ ด้านข้างก็ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะฝั่งทางด้านซ้ายนะครับร่องรอยก็ถามว่าเคยทำสีมาไหมก็เคยทำสีมาบ้างนะครับ ลูกค้า รถเคยทำสีมานะครับรถเคยทำสีมาก็เป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับแผงประตูด้านข้างของเดิมโรงงานนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมแท้แน่นอนนะครับ ด้านในนะครับ ก็เป็นคอนโซลประมาณนี้ อยู่ในที่สภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคอนโซลเบาะอะไรต่างๆ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับน็อตก็ไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตรายละเอียดต่างๆยังสภาพเดิมนะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ สภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ ภายในค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับ ลูกว่าถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็พื้นอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าสวยจริงนะครับคันนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ก็โอเคนะครับ พื้นด้านในก็สภาพสวยๆเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยจริงนะครับ ตัวนี้พื้นด้านลงด้านในไม่เป็นสนิมพื้นยางรองพื้นมีนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆนะครับ ก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ หลังคาอะไรต่างๆ สวยนะครับ เบาะแคปนะครับ หัวเกียร์อะไรต่างๆ 6 เกียร์ speed นะครับ ลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดา แผงวงจรอะไรต่างๆ ยังสภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างเลยนะครับ พวงมาลัยไม่ลอกไม่ดำแน่นอนนะครับ ลูกค้าได้มั่นใจได้นะครับ ตัวนี้ไม่หักนะครับ เป็นแอร์แบ็กคู่เลยนะครับ เป็นระบบถุงลมนิรภัยคู่ book service มีครบหมดทั้งอย่างเลยนะครับ ลูกค้า ทุกอย่างอยู่ในสภาพของเดิมโรงงานแท้แน่นอนลูกค้าตัวนี้เลยนี่นะครับ อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็แผงประตูด้านข้างอะไรต่างๆ ก็ยังคงสภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ ด้านลงด้านท้ายกระจกด้านท้ายก็ของเดิมโรงงานนะครับ ด้านท้ายนะครับ รอยต่างๆนะครับ ไฟทงไฟท้ายยังสภาพของเดิมนะครับ โลโก้สีเดิมโรงงาน 60 ปีของ Toyota DDI Isuzu นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะ น่าจะเป็นรถมือเดียวนะครับคันนี้เดี๋ยวผมดูให้ นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ สภาพของเดิมโรงงาน ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนนะครับ ทุกอย่างนะครับ พื้นด้านท้ายก็ไม่เป็นสนิมไม่มีผุแน่นอนนะครับ ด้านท้ายอะไรต่างๆ สวยงามแท้แน่นอนนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตเลย สภาพดีๆ สวยๆเลยนะครับแม็กไลเนอร์ไม่มีบรรทุกหนักไม่มีขี้ปูนไม่มีอะไรต่างๆเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สภาพนี้สวยเลยแผงด้านข้างนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะฝั่งทางด้านนี้สภาพสวยยางนะครับ ยางอย่างนี้ถามว่ายางใหม่นะยางดีสี่เส้นนะครับ ลูกค้า เรื่องยางไม่ต้องไปแกะไม่ต้องไปทำใหม่อีกแล้ว พร้อมใช้งานรถเคยสาดสีมานะครับ ก็ถามว่าก็เป็นเรื่องทำแบบว่ารถสาดสีมานะครับ ก็เก็บรายละเอียดอะไรต่างๆ ก็โอเคนะ ก็ถือว่าสวยนะครับ ดูแผงด้านข้างประตูนะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่เรียบร้อย แผงด้านข้างก็ถือว่าสภาพสวยจริงแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ บอกอะไรต่างๆนะครับ ปรับไฟฟ้าได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ลูกค้า ไฟเครื่องไม่โชว์ไม่อะไรนะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับแอร์นะครับแอร์เย็นนะครับแอร์ ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับแอร์เย็นนะครับ อันนี้ก็ไม่หักไม่ชำรุดนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้าก็ถือว่าสายเข้ามานะครับ ลูกค้านี่นะครับ อะไรโลโก้อีซูซุ ทุกอย่างนะครับ ก็ถือว่าสภาพของเดิมอะไรต่างๆ นี่เลยนะครับ เห็นไหมสภาพสีสันสวยๆอะไรต่างๆ นะครับคันนี้ก็บอกว่าสภาพสีสันสวยงามอะไรต่างๆ สวยงามจริงแท้แน่นอนนะครับดูนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ถือว่าสวยจริงแท้แน่นอนกับคันนี้เลยนะครับ อะไรต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟอะไรต่างๆ ใช้งานได้อะไรต่างๆ หลังคา มีพร้อมนะครับ ม่านอะไรต่างๆ ไม่หักไม่ชำรุดนะครับ ลูกค้าก็ถือว่าสวยจริงนะครับ ดูนะครับนี่เลยนะครับ ว่าอะไรต่างๆนะครับ อันนี้โอ้หลุดแล้วไม่ใช่ ติดที่เกาะแล้วก็หมุนด้านข้างอย่างนี้ได้นะครับหลายคนไม่รู้นะครับ ม่านบังแดดเนี่ย แล้วก็ขึ้นปุ๊บข้างบนนะครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นนะครับ ระบบนะครับ วางแก้วอะไรต่างๆ โอ้ยลืมปิดประตูนะครับเริ่มต้องปิดประตูก่อนนะครับ ลูกค้าอึ๊บนะครับ นี่เลย นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ระบบนะครับ กระจกนะครับ สามารถพับได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมไปดูนะครับดูนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู ปื๊ดเห็นไหมครับ ปื๊ด ปื๊ด ปื๊ดปื๊ดใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ safety lock นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกขึ้นลงนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ซ้ายขวานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ นี่อย่าไปกดตัวนี้นะ ถ้ากดตัวนี้ปุ๊บนะครับ ขึ้นลงไม่ได้นะครับ ขึ้นลงไม่ได้นะครับ ขึ้นลงไม่ได้เลยนะครับก็เป็นตัวล็อกกระจกนะครับ ลูกค้าชั้นวางแก้วนะครับ วางอะไรได้นะครับ วางอะไรวางอะไร น้ำอะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้วางแก้วอะไรต่างๆ ได้สภาพสวยๆเลยนะครับ วางน้ำยงน้ำเย็นนะครับ ฝัดน้ำฝนใช้งานได้นะครับ ทุกอย่างมีนงมีน้ำไหมนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีนงมีน้ำออกนะครับ ปกติเลยนะครับ ตัวปรับคอนโซลไมล์นะครับ ปรับเลขไมล์อะไรต่างๆ ปรับได้ไหมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ฟังก์ชันมีให้พร้อมนะครับนี่เลยนะครับ ลูกค้าได้ไปคือว่าคุ้มเลยนะครับ กับ Isuzu D-Max คันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับปลด safety lock ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะคันนี้อ่ะขออนุญาตก่อนนะครับ ผมพาไปดูห้องเครื่องดีกว่า คราวนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆของห้องเครื่องนะครับ คราวนี้ผมพามาดูห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้นี่เลยนะครับ ห้องเครื่องสวยไม่สวยเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยสวยแท้แน่นอนนะครับ ลูกค้านะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เครื่องเดิมแท้แน่นอนนะครับตรงนี้ สภาพห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงาน รอยแต้มสีรอยอะไรต่างๆ ของโรงงานแผ่นเพจเดิมนะครับน็อตไม่มีการขยับนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งบนนะครับลูกค้าสภาพสีสันสวยงามเลยนะครับ ลูกค้านี่เลย น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ต่างๆ ก็ยังสภาพของเดิมแท้แน่นอนนะครับ ลูกค้าทุกอย่างเลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ดูนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมรั่วซึมไหลเยิ้มอะไรต่างๆ เลย สภาพแบบนี้นะครับ1 ใน 100นะครับ ลูกค้าบอกได้เลยว่ารถปีต่ำแต่สภาพสวยๆแบบนี้ก็มีที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ เดี๋ยวนะครับ ดูฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวมันกระตุกไหมมีอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์นะ ดูนะครับ สภาพเดิมๆเครื่องดีๆเดิมๆนะครับ 1.9 นี่เลยนะครับ ไม่มีการ remap นะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมแท้โรงงานทุกอย่างเลยนะครับ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ นะครับ ใครอยากได้แล้วสินะครับ เดี๋ยวผมคราวนี้นะครับ ผมพามาฟังราคากันดีกว่านะครับ คราวนี้นะครับ หลายคนที่รอคอยว่าราคาเท่าไหร่ ฟังนะครับ ดูบางทีดูไม่จบถามว่าเท่าไหร่คลิปเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมบอกได้เลยว่า ผมบอกราคาทุกคันนะครับ ลูกค้า บางทีลูกค้าทัก Messenger มาตอบมาโทรมาไม่ทันนะครับ ก็ขออภัยด้วย เพราะว่าลูกค้ามีหลาย ๆ ท่านนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับคันนี้ 1.9 ปี 2016.17 นะครับ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 358,000 บาทนะครับ ลูกค้าราคาเงินสดนะ 358,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าจะดาวน์ 368,000 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ค่างวด 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ใครสนใจคันนี้โทรหาได้เลยนะครับ ค่างวด 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ คุณออกรถ0 บาทได้ไหมได้จริงไหมได้จริงแท้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองนะครับ ใครสนใจจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวเราโทรหา add ไลน์เพื่อนเพื่อนวิดีโอคอลได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาให้ไฟแนนซ์ไปบริการถึงหน้าบ้านเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยกับค่างวดแค่ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ราคาเงินสดอยู่ที่ 358,000 บาท แต่ถ้าเป็นเงินผ่อน 368,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์เริ่มต้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ใครสนใจโทรมาหาผมได้เลยนะครับ 098 นะครับ 598 4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทย ใครสนใจโทรเข้ามาได้ 098 598 4026 บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกหรอกบอกไปหมดแล้วช่วงดงช่วงล่างห้องเครื่องอะไรต่างๆ ทุกอย่างรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมบอกหมดแล้วคราวนี้ใครสนใจอยากจะจัดไฟแนนซ์โทรมาได้เลยค่างวด 6,000 กว่าบาทนะครับค่างวด 6,000 กว่าบาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลย 0985984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ